รัฐบาลแจกเงิน 5,000 คนตกงาน อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม มาตรการดูแลและเยียวยา แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 มาตรการชดเชยรายได้แก่แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม หรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เช่น สนามมวย สนามกีฬา ผับ สถานบันเทิง โรงมหรสพ นวดแผนโบราณ สปา ฟิตเนส และสถานประกอบการอื่นๆ หรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆ ซึ่งรวมถึงกลุ่มคนที่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมด้วยตนเอง ทั้งนี้ ไม่รวมผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่มีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขการได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน จากสำนักงานประกันสังคม ไม่รวมข้าราชการและข้าราชการบำนาญ และไม่รวมเกษตรกร ซึ่งกลุ่มเกษตรกรได้รับความช่วยเหลืออื่นๆจากรัฐบาลอยู่แล้ว ทั้งนี้ ธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้รับลงทะเบียน เข้าร่วมมาตรการเป้าหมายรวมทั้งสิ้น 3 ล้านคน โดยการสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน คือตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายน 2563 ผ่านการลงทะเบียนแสดงความจำนง ตรวจสอบคุณสมบัติและการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ระบบพร้อมเพย์ ตามหมายเลขบัตรประชาชน โอนเข้าบัญชีธนาคาร กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น เบื้องต้นประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ที่สาขาของธนาคาร หรือลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งคาดว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่จะทำการลงทะเบียนนะ สามารถดูตัวอย่างการลงทะเบียน ได้จากคลิปในช่องของเรานะ ที่เราทำการสอนวิธีการลงทะเบียนไว้แล้วนะ สามารถดูได้จากช่องของเราได้เลยนะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมข่าวสารจากช่องของเรา กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญในข่าวคลิปต่อไปของเรานะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ